สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะนี่เป็นการพยากรณ์ชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันย์มังกรนะคะประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 นะคะโอเคมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะ <laughs> อ่ะนะคะทีนี้มาเริ่มที่ไพ่พลังงานของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรกันเลยนะคะ ขอดูไพ่พลังงานของชาวธาตุดินพฤษภกันย์แล้วก็มังกรค่ะ Knight of Wands อัศวินถือไม้เท้า จริงๆพลังงานของคุณเป็นพลังงาน แป้งกลับมี keyword หนึ่งขึ้นมาว่าเหมือนคุณกำลังอยากจะฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาในเรื่องของความรักไปให้ได้แล้วก็เริ่มแบบ มีจุดยืนอะไรบางอย่างของตัวเองขึ้นมานะคะ แต่อัศวินถือไม้เท้าเนี่ยก็เป็นอีกพลังงานหนึ่งที่มองได้อีกทางด้านหนึ่งก็คือว่าในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณทัศนคติของคุณในเรื่องความรักความสัมพันธ์คุณน่าจะมี ทัศนคติที่ ไม่ได้คิดจริงจัง หรือว่ามองมันเป็นเรื่องไม่ได้สำคัญเท่าไหร่นะคะ จ้ะ อ่ะ ดูแล้วคุณน่าจะไม่เอาเลยถ้าปัญหา toxic อะค่ะปัญหาอะไรที่เป็นปัญหา toxic คุณน่าจะรู้สึกว่ามัน ไม่โอเคเท่าไหร่นะคะกับคุณ อ่ะโอเคทีนี้มาดูกันต่อนะคะว่าคุณเจออะไรกันมาบ้างชาวธาตุดินพฤษภกันแล้วก็มังกร โอเค5ดาบค่ะ มันมีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่ตามหลอกหลอนคุณอยู่นะคะ6ไม้เท้า โอเค5เหรียญอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะโอเคความรักความสัมพันธ์ที่คุณเจอมาเนี่ยคุณน่าจะเจอปัญหาจุกจิกในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มามันเหมือนเป็นปัญหาหลอกหลอนคุณจริงๆแล้วคุณอาจจะมีปัญหากับคนรักคู่ครองแล้วเขาทิ้งคำถามเอาไว้ให้กับคุณหรือทิ้งปริศนาอะไรบางอย่างให้กับคุณนะคะคุณรู้สึกว่าคุณ ยังไม่เคลียร์คุณต้องการเคลียร์ นะคะ ปัญหาความสัมพันธ์เนี่ยเหมือนมันจะดีจะดีแต่ก็ไม่ดีนะ มีใครบางคนที่ทิ้งคุณไปนะคะทิ้งคุณไปปล่อยให้คุณ อยู่เดียวดายเงียบๆนะคะ ไพ่7ถ้วยแต่ในขณะเดียวกันค่ะคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณน้อยใจที่ว่าตัวคุณอะถูกวางตัวให้เป็นแค่ช้อยหนึ่งของเขาก็ได้นะคะอันนี้ในสถานะไม่ชัดเจนนะ 6ไม้เท้า King of Wands แล้วก็5เหรียญ มันมีแต่ความน้อยอกน้อยใจกัน แล้วก็เรื่องเก่าในอดีตค่ะ มาเรื่องเก่าในอดีต เป็นเรื่องที่มาทำลายความสัมพันธ์ของพวกคุณที่มีอยู่ปัจจุบันนี้ด้วยนะคะ เนี่ยไพ่5เหรียญนะคะ เรื่องราวเก่าๆค่ะ แต่ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะคะ ชาวธาตุดินเองเนี่ยก็มีคนเข้ามาเหมือนกัน มีคนเข้ามาดามใจหรือว่ามีคนเข้ามาทำให้คุณหายเครียดก็ได้นะคะ แต่แป้งมองว่าปัญหาที่คุณทะเลาะกันหลักๆเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของน่าจะมีมือที่3เข้ามาหรือว่ามีคนอื่นเข้ามานะคะ เป็นประเด็นในเรื่องความสัมพันธ์นี้ด้วย อ่ะทีนี้มาดูกันต่อนะคะ สถานการณ์เขาคิดยังไงกับชาวธาตุดินค่ะพฤษภกันแล้วก็มังกร6ถ้วย อย่างที่บอกถ้าเกิดอย่างที่บอกว่าคุณถูกใครที่ทิ้งไปหรือว่าเขาเงียบหายกับคุณไปเนี่ย ไพ่ Six of Cups ออกมาเลยเขาคิดถึงคุณนะคะ เขาคิดถึงคุณอยู่นะคะ ไพ่สามไม้เท้าเขาคิดถึงคุณด้วยแล้วก็สามไม้เท้าคืออะไร โอเคค่ะเขาคิดถึงคุณและตอนนี้เขาคิดวิถีทางในการที่จะกลับมาเจรจาค่ะให้ความสัมพันธ์ที่มีระหว่างคุณกับเขาอะไปในทิศทางที่ดีขึ้นไพ่เดอะซันคือการได้ถูกเคลียร์ปัญหาได้ถูกเคลียร์ปัญหานะคะเขาอยากกลับมาพูดคุยเจรจากับคุณเพื่อเคลียร์ปัญหาที่มันค้างคานะคะ นี่เคลียร์ปัญหาที่มันค้างคากันไปนะคะเขาเคลียร์แล้วเขาจะยังไงต่อ1เหรียญโอเคแป้งว่าการเคลียร์ปัญหาของเขาที่เขากลับที่เขาคิดไว้ว่าเขาจะกลับมาหาคุณเนี่ยเป็นการเคลียร์ปัญหาในรูปแบบที่ว่าพูดกันด้วยเหตุและผลค่ะ อาจจะไม่ได้ใช้เรื่องของจิตใจเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะคะก็คือพูดกันไปในตามความจริงที่เป็นไปได้ว่าจะเอายังไงนะคะ เธอปรับตรงนี้ได้ไหมฉันปรับตรงนี้ได้ไหมหรือเข้ากันได้ไหมถ้าเข้าไม่ได้ก็คงปล่อยไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ไพ่หนึ่งเหรียญชัดเจนมากว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการกลับมาคุยกันเรื่องของเหตุและผลล้วนๆค่ะเขาคิดถึงคุณอยู่เขาคิดอยู่ว่าเขาจะกลับมาคุยกับคุณด้วยเหตุและผลค่ะ ทีนี้มาดูแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวธาตุดินพฤษภกันแล้วก็มังกรนะคะ รักซ้อนใบแรก <laughs> อาจจะมีปัญหารักซ้อนอยู่ในนี้แหละนะคะปัญหาเรื่องคู่เรื่องรักซ้อนมันเกิดขึ้นได้นะคะโอเค นะคะ แปดไม้เท้าพวกคุณจะได้คุยกันจริงๆ พวกคุณจะได้คุยกันจริงๆแล้วก็การคุยของพวกคุณนะคะจะไปในทิศทางที่ลงตัวนะคะคือคุยเคลียร์ปัญหากันได้นะคะ เคลียร์ปัญหาคุยกันได้นะคะ แต่ต่างคนต่างจะมีเหตุผลของตัวเองแล้วก็ดำเนินชีวิตต่อไปนะคะไพ่7เหรียญ ใบสุดท้ายค่ะพอเคลียร์กันลงตัวแล้วเป็นยังไงต่อ2ดาบโอเคแป้งมองว่าคุณจะเคลียร์ปัญหาที่ค้างคาใจกันได้ แค่เป็นปัญหาที่เหตุผลอะไรทำไมคุณถึงจากมาและเหตุผลอะไรทำไมเขาถึงหายไปนะคะเป็นประมาณนี้มากกว่าแต่เหตุผลลึกๆของปัญหาของความสัมพันธ์จริงๆอาจจะไม่ได้ถูกเคลียร์ไม่ได้ถูกคุยอะไรกันนะคะ พวกคุณมีเกณฑ์จะได้ พูดคุยกัน นะคะพูดคุยกันในเรื่องของความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ อีกนิดนึงด้วยนะคะเหตุผลที่พวกคุณมีปัญหากันอ่ะมันมีใครนำข่าวอะไรไม่ดีมาบอกเขาหรือบอกคุณรู้จักไหมกันอาจสลับกันได้มีคนนำข่าวมีคนอื่นเข้ามานะคะหรือว่าคุณไปเห็นอะไรไปเจออะไรนะคะเนี่ยมีคนนำสารมาทำให้พวกคุณมีเกณฑ์เข้าใจผิดกันได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่นี้ก็ในบางคนบางท่านบางกรณีนะคะแล้วคราวนี้มันก็ทำให้เรื่องเก่าๆที่ผ่านมาขุดขึ้นมาแล้วทำให้ปัญหาของความสัมพันธ์ของพวกคุณมีปัญหากันเกิดขึ้นเลยเนี่ยนะคะ สี่ดาบมีแต่ความเศร้านะคะมีแต่ความเครียดนะคะแต่ขณะเดียวกันน่ะไพ่พลังงานของชาวธาตุดินน่ะแป้งว่าคุณไหวนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวคุณเองอ่ะมีช้อยให้เลือกอยู่แล้วเยอะแยะมากมายด้วยนะคะมีคนสนใจคุณนะแต่ในบางท่านบางคนคุณก็แค่รู้สึกคุยหยอกๆแต่ก็ไม่ได้คิดจริงจังอะไรนะคะ แต่คนคนนี้เขาอ่ะคิดถึงคุณอยู่และเขาคิดแบบมุ่งมั่นเลยว่าจะกลับมาเคลียร์ปัญหากับคุณด้วยเหตุและผลนะคะ ถ้าใช่คือใช่ไม่ใช่คือไม่ใช่เลย นะคะ แต่พวกคุณมีแนวโน้มจะได้กลับมาคุยมาเคลียร์กันค่ะในบางประเด็นบางเรื่องเท่านั้นนะคะอันนี้ในบางท่านบางคนคุณมีเกณฑ์ได้พบปะพูดคุยกันได้เจอกันนะคะอย่างนี้ด้วย มีงานหรือมีธุระอะไรที่จะต้องเจอกันด้วยนะคะ แล้วก็ ในกรณีของบางคนที่ เดี๋ยวนะคะ อันนี้ในกรณีบางท่านบางคนที่คุณมีปัญหากันนะคะชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรในช่วงนี้ ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของ บุคคลอื่น บุคคลอื่นอะที่แบบ มันไม่ใช่ประเด็นเลยอะแต่อยู่ๆหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็นหรือมีเหตุการณ์ที่เข้าใจผิดกันอย่างรุนแรงในเรื่องของบุคคลอื่น นะคะไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องของคุณหรือว่าเป็นเพื่อนสนิทของคุณเป็นคนที่คุณรู้จักอะมันเกี่ยวข้องกับบุคคลทั้งนั้นที่ทำให้ปัญหาความสัมพันธ์ของคุณต้องห่างกันไปนะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้ยังไม่มีการกลับเข้ามากันเข้าใจจริงๆนะคะ ทีนี้มาดูกันต่อที่ คนโสดชาวธาตุดินค่ะ คนโสด8ถ้วย คุณไม่คิดที่จะรับรักครั้งใหม่แล้วคุณพยายามรวบรวมความรู้สึก รวบรวม ความกล้าของตัวเองเพื่อเดินออกมาด้วยซ้ำ นะคะ จริงๆแล้วคุณก็ไม่อยากได้หรอกความสัมพันธ์อะไรต่างๆอยากอยู่นิ่งๆมากกว่านะคะ แต่พลังงานของคุณพลังงานของธาตุไฟอย่าลืมว่าคุณน่าจะมีถ้าเป็นธาตุไฟอย่างเงี้ยเป็นอัศวินถือไม้เท้าก็น่าจะสนุกกับเรื่องการงานก็ได้นะคะไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้ แต่ถ้าในฐานะคนโสดดูแล้วคุณไม่ยุ่งเลยเนี่ยดูสินะคะไม่ยุ่งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เลยนะคะทีนี้มาดูกันในเรื่องของ สถานะไม่ชัดเจนค่ะชาวธาตุดินโอ้โหแฮงแมนไม่มีอะไรชัดเจนเลยค่ะคุณถูกวางตัวเป็นช้อยนะคะคุณถูกวางตัวเป็นช้อยอันนี้ในบางคนบางท่านบางกรณีสำหรับสถานะไม่ชัดเจนคนคนนี้มีคนคุยด้วยแล้วก็แถมยังไม่ลืมแฟนเก่านะคะคนเก่าของเขายังมีเกณฑ์เข้ามาเป็นประเด็นในเรื่องความรักความสัมพันธ์ตรงนี้ด้วย นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูคนมีคู่ค่ะคนมีคู่ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรเป็นอย่างไรกันบ้างคะคนมีแฟน4เหรียญ แล้วก็9ดาบ The Empress อ้าว ทำไมดูย้อนแย้งสำหรับคนมีคู่หรือคนที่เป็นแฟนกันนะคะความรักความสัมพันธ์พวกคุณตอนนี้เหมือนกับประมาณว่าต่างคนต่างรักตัวเอง4เหรียญนะคะอยู่ในโหมดของการรักตัวเองเป็นที่ตั้งตอนนี้นะคะแล้วก็มันมีแต่ความทุกข์นะคะพูดจาอะไรกันไปก็มีแต่ความทุกข์แต่มันเป็นไพ่ The Empress เหมือนพวกคุณรู้ดีกันอยู่ว่า ต่างคนต่างเป็นคนที่ดีที่สุดซึ่งกันและกันเขาก็คิดว่าคุณเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับเขาแล้วคุณก็คิดว่าเขาเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะคะ แต่มันมีปัญหาเรื่องของเหตุผลเรื่องของปัญหาจุกจิกต่างๆเรื่องของคนอื่นที่เข้ามาการหึงหวงอะไรกันเข้ามานะคะในช่วงนี้ แต่มันก็มีอีกในนึงนะคะสำหรับคนที่เป็นรักซ้อนนะแป้งขอนิดนึง คุณอาจจะ มีปัญหาเรื่องทุกข์กับอีกคนนึงแต่ส่วนตอนเนี้ยคุณอาจจะมองคนที่บ้านของคุณหรือคนที่แฟนคุณจริงๆเนี่ยเป็นคนที่ดีสำหรับคุณที่สุดเพราะที่สุดตอนนี้เพราะคุณรู้สึกว่าคุณเสียใจกับอีกฝั่งหนึ่งมาอย่างนี้ก็ได้อันนี้ทุกอย่างเป็นการอาจสลับกันได้นะ อ่ะโอเคนะจ๊ะ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อนะคะชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรว่า ในเดือนนี้นะคะจะมีคนแบบไหนเข้ามาหาคุณบ้างค่ะ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ หรือว่ารุ่นเดียวกันก็ได้นะคะ The High Priestess เป็นคนมีเสน่ห์ค่ะ ในช่วงนี้จะมีคนเข้ามา แล้วเขารู้สึกตก เขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์มาก เขาก็อยากเข้ามาหาคุณด้วย เป็นคนมีเสน่ห์ค่ะ แต่อาจจะมีภาวะเป็นคนที่อารมณ์แบบ ดูแบบ alert หน่อยๆนะคะ alert หน่อยๆ อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อ King of Swords โอเค บางคนบางท่านอาจจะมีคนที่มีรับราชการเป็นตำรวจเป็นทหารคนในเครื่องแบบเข้ามาด้วยนะ เข้ามาคุยเข้ามาหาคุณในช่วงนี้นะคะ ทีนี้มาดูว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นชาวธาตุดินนะคะ แล้วคุณดิวกับชาวธาตุดินด้วยกันจะเป็นยังไง ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ นะคะ แป้งรู้สึกว่าช่วงนี้ชาวธาตุดินน่าจะดิวกับชาวธาตุดินเยอะมากเลย คือเหมือนว่าคุณอยู่ใกล้ชิดกันนะคะ อยู่ใกล้ๆกันนะคะ ความสัมพันธ์ต่างๆมันมีความ เรียกว่า มันก็มั่นคงไปแบบช้าๆเรื่อยๆนะคะ แต่พลังงานธาตุมาเยอะธาตุดินธาตุดิน ใครที่ดีลกับธาตุดินน่ะ ลักษณะของการคุยกันของคุณมันจะเป็นในเรื่องของเหตุและผล เหตุผล เหตุผลนะคะ ก็คือว่าฉันต้องการอย่างนี้ เธอทำได้ไหม เธอต้องการอย่างนั้น ฉันต้องการอย่างนี้ ก็คือคุยกันไปได้ อยู่ในลักษณะของเหตุและผลนะคะ ส่วนใครที่ ดีลกับชาวธาตุน้ำบ้างนะคะ ธาตุดินดีลกับชาวธาตุน้ำจะเป็นยังไง เด็กถือถ้วย 7ถ้วย แล้วก็6ถ้วย อ่ะ นี่ไง ถ้าคุณเป็นชาวธาตุดินแล้วดีลกับชาวธาตุน้ำ มันมีแนวโน้มมากว่า ความสัมพันธ์นี้จะเป็นความสัมพันธ์ที่เหนื่อยเหนื่อยเอื่อยเอื่อย นะคะ การพูดคุยกันก็จะไปแบบเรื่อยๆ แต่ว่าไม่ได้พูดความรู้สึกของตัวเองทั้งหมด เหมือนเขาก็มีความลับ คุณก็มีความลับ ต่างคนต่างเก็บความรู้สึกซึ่งกันและกัน ความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินและชาวธาตุน้ำน่าจะไม่ค่อยได้ถูกเคลียร์ แต่เอาเป็นว่าสถานการณ์โดยรวมมันจะถูกเคลียร์ทุกสถานะถูกไหม มันจะถูกเคลียร์ทุกเขาเรียกนะ ทุกธาตุ เอางี้ดีกว่าค่ะ คุณ คือคนธาตุดินไม่ว่าดีลกับธาตุไหนก็ได้เคลียร์ใจกัน แต่ว่า ถ้าคุณเป็นคนที่ได้เคลียร์กับชาวธาตุ คุณชาวธาตุดินเคลียร์กับชาวธาตุน้ำเนี่ย น่าจะเคลียร์กันไม่หมดแบบ ปัญหาที่ได้เคลียร์กันน้อยที่สุดในบรรดา ทุกธาตุที่คุณเคลียร์ด้วยนะ ชาวธาตุดินนะคะ อย่างชาวธาตุดินกับดินเนี่ยคุณจะได้เคลียร์กันชัดเจนเลยนะคะ อย่างนี้อย่างนี้เป็นแบบนี้ แต่มันก็ยังไม่หมดหรอกนะคะ แต่มันไม่เท่ากับธาตุน้ำ ธาตุน้ำคุณได้เคลียร์กับเขา แต่เคลียร์ได้น้อย ไม่ได้คุยกันได้เหมือนเปิดอกทั้งหมดนะคะ ต่างคนต่างมีเรื่องปกปิด บางคนอาจจะเป็นรักซ้อนทั้งคู่ ต่างคนต่างมีคู่อยู่แล้วด้วยนะคะ ทีนี้มาดูว่าชาวธาตุดิน ดิวกับชาวธาตุไฟ โอ้ยอันนี้พลังงานธาตุไฟแรงมาก คุณดิวกับชาวธาตุไฟจะมีแต่เรื่องของอารมณ์ อารมณ์ อารมณ์ล้วนๆนะคะ คุยกันได้แป๊บเดียว เข้าใจกันแล้วสักพักหนึ่งมีเรื่องขุ่นเคืองถามอีกอยากคุยอีกแล้วสุดท้ายน่าจะไม่ค่อยได้คำตอบอะไรชัดเจนจริงๆแต่ก็ได้คำตอบไม่งงใช่ไหมก็คือคุณจะได้เคลียร์กับเขาแต่เคลียร์กันแบบอ่ะฉันรู้แล้วตรงนี้แต่มันเหมือนไม่มีคำถามที่อยากจะต่อไปอะว่าแบบเป็นยังไงแบบไหนยังไง แบบไหนฉันต้องการรู้อีกอย่างนี้รู้อีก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 แต่ยังถ้าคุณดีลกับชาวธาตุน้ำเนี่ย รู้แล้วก็เงียบกันไปนะคะ รู้ไม่สิ้นไม่สุดมีเกณฑ์เถียงกันตลอดค่ะชาวธาตุดินกับชาวธาตุไฟเนี่ยนะ ทีนี้มาดูชาวธาตุลมค่ะพลังงานของดาบเนี่ยน้อยมากเลยนะปักนี้นะคะ5 9นะคะแล้วก็ มี2ใบอีกแล้วเนี่ยนะคะ ถ้าคุณดิวกับชาวถ้าธาตุดินดิวกับชาวธาตุลม มันว่างเปล่ามากเลยนะ <laughs> แปลกมาก มันว่างเปล่าเหมือนเขาหนีอ่ะ เนี่ยเขาหนี ดินอาจจะวิ่งหนีคุณเอ้ยไม่ลมอาจจะวิ่งหนีคุณเห็นไหม เขาหนีค่ะ เพราะเขากลัว นะ ทุกอย่างไปกันอาจสลับกันได้ตัวธาตุลมดิวกับชาวธาตุตัวธาตุดินขอโทษทีดิวกับชาวธาตุลม คุณอาจจะเป็นคนที่หนีและนิ่งเขาเองก็เหมือนกันอาจจะหนีแล้วก็นิ่งเหมือน ดูแล้วชาวธาตุดินกับชาวธาตุลมน่าจะ ไม่ได้เคลียร์อะไรกันมากเท่าไหร่นะคะ แต่ไพ่บอกงี้ว่าถ้าชาวธาตุดินกับชาวธาตุลมเนี่ยเคลียร์กันเนี่ย คุณจะเคลียร์กันในรูปแบบที่ว่าสถานการณ์นำไปให้คุณได้เคลียร์กันคุณจะเคลียร์กันด้วยกาย อะทางกายอะการกระทำอะ เข้าใจที่หมอพูดใช่ไหมไม่ได้พูดกันมองตรงแต่เป็นการกระทำ เพราะดูแล้วต่างคนต่างอยากหนีไปอยู่ในที่เงียบๆนะคะ คุณคงเหนื่อยมากก้าวดาบเขาเองก็คงเหนื่อยทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้แหละ มันเหนื่อยมันกลัวโดนหลอกมันหลอกหลอนไปหมดต่างๆสิ่งต่างๆในอดีตค่ะมันยังฝังมันยังรู้สึกว่ายังไม่แน่ใจยังไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นอีกไหมนะคะ อ่ะก็โอเคนะจ๊ะชาวธาตุดินพฤษภกันแล้วก็มังกรนะคะใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใครสนใจดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างนี้นะคะขอบคุณมากสำหรับทุกการติดตามนะคะสวัสดีค่ะ